Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care.
Who is that? Sit down. Down. Sit, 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 Rhea. <laughs> Come, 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 come. Come, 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 come. Okay.
I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away.
เรยากดกระดิ่งออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้นะปูจะมาทำหมกปลานะคะ ตามสัญญาที่บอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะว่าเดวิดชอบทานหมกปลานะคะ ปูก็เลยจะมาทำให้ดูนะ ปลาก็ใช้เป็นอะไรก็ได้แหละสำหรับปูนะ ปูก็ใช้เป็นปลาอันนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีเกล็ด แล้วก็อย่างหนึ่งคือปูอ่าเขาเรียกอะไรอะคะ ถอดเกล็ดปลาไม่เป็นเนาะ ปูก็จะตัดครีบมันออกแบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็ตัดครึ่งนะคะ แค่นั้นนะ เพราะว่าปลามันตัวเล็กนะคะ แล้วก็ทำแค่ตัวเดียวพอเนาะ ไม่ได้ตัดให้ดูนะคะ แค่มาให้ดูปลาเฉยๆเนาะ แต่เดี๋ยวเราไปทำพริกแกงกันเลยค่ะ เตรียมพริกแกงเนี่ยปูก็จะมีแบบนี้นะคะ เป็นข้าวเหนียวนะ แช่น้ำ จะได้ยินเสียงพ่อลูกข้างหลังเขาเถียงกันนะ ปูจะตำให้แหลกเลย เสร็จแล้วเนี่ยปูก็จะใช้เครื่องปั่นนะ เครื่องทุ่นแรงนะคะ ปั่น มีตะไคร้นะ หอมแดง แล้วก็พริกนะคะ ส่วนใบมะกรูดเนี่ยเราเอาไว้ใส่ทีหลังเนาะ เราก็จะใส่น้ำนิดนึง เดี๋ยวมันปั่นไม่ได้นะคะ ก็ปั่นนะคะ เราปั่นแค่นี้พอแบบเอาแค่ทุ่นแรงตำเราแค่นั้นนะคะ ตั้งหม้อให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ พริกแกงที่เราปั่นตะกี้ลงไป บางคนอาจจะแบบคลุกกับปลาก่อนนะ แต่ว่าปูสะดวกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปูก็จะใส่ปลาลงไป ปลาก็คือตัดครึ่งแบบนี้นะ เพราะว่ามันตัวเล็กเนาะ อย่างที่บอก ตามด้วยปลาร้านะคะ ปลาร้าปูจะหมดแล้วอะแต่ว่าจะสั่งแม่ค้าเขาไปแม่ค้าเขาบอกปลาร้าที่ยี่ห้อที่ปูจะสั่งอะ มันมันหมดนะคะ ปูก็ต้องรอนะ เดี๋ยวจะเปลืองปลาร้าเนาะ ปูก็จะใส่เกลือเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความเค็ม ปลาร้าอย่างเดียวเปลือง ปกติปูจะไม่ค่อยใส่ไอ้ผงชูรสนะ ว่ารอบนี้จะจะใส่นิดนึงนะคะ นี่แค่นี้พอ แล้วปูก็จะใส่อันนี้เข้าไปนะ ข้าวเหนียวที่เราตำไว้ตะกี้นะคะ ต้องขยันคนนิดนึงเนาะ ไม่งั้นมันจะจับเป็นก้อนนะคะ เอาตรงนี้ก็ได้ นี่คือแบบสูตรน้ำข้นนะ หอมแล้วอะยังไม่ทำยังไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลย ปิดฝา
Let's live down by the water.
You come and go.
Yeah.
I wish
Clever
Hand.
we were
dog.
Good dog.
bold to like sail away.
Oh, you got it.
I just don't wanna care.
ตอนนี้ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะเพราะว่าน้ำเยอะไปหน่อยเนี่ยปูคิดว่าน้ำมันจะแห้งเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ซดน้ำเนาะ เสร็จแล้วปูก็จะใส่ผักนะ ผักที่ใส่ก็จะเป็นผักกะหล่ำนะคะ แบบนี้ พอดีรอบที่แล้วแย่งกันทานผักเนาะ รอบนี้ก็เลยจะใส่ผักเยอะๆเลยนะคะ คือชอบนะ อันนี้ปูก็กดกดผักลงนะคะ แล้วก็ต่อไปปูจะใส่เป็น secret ingredient นะ เป็นข้าวคั่วนะคะ อันนี้ปูคั่วเองนะ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ หอมมากเลยนะใส่ข้าวคั่ว แล้วก็คนนะคะ เสร็จแล้วนะปูก็จะใส่เป็นต้นหอมนะคะ ที่เอามาจากสวนหลังบ้านนะ มีแค่นี้ ก็สมุนไพรที่มีกลิ่นหอมอย่างใบมะกรูดเนี่ยปูก็จะใส่ทีหลังเหมือนกันนะคะ แมงลักเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยนะคะ หมกปลาของเรานะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยนะ เตรียมตัวไปกินนะคะ อันนี้ครึ่งล่างของมัน คือปูเป็นคนชอบกินปลามากนะ ตอนอยู่ที่กทมก็คือ กินแต่ปลาเท่านั้นนะคะ จะใส่ผักเข้าไปเยอะๆ เพราะว่าแย่งกันนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาหมกปลาของปูนะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวไปทานกันเลยนะคะ Come, come, come. Come, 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 come. Oh, you sit. Where, where do you wanna sit?
Oh, I'll sit here.
Okay. What, what is she doing?
Sleeping.
Where?
In her bed. In her cage, she's tired.
Oh, okay.
Oh, can you grab chopsticks?
Oh my god, babe. <laughs>
Oh, it's Asian.
No, I'm excited. I need chopstick. You betray my culture. <laughs>
Thank you.
You want some gel?
No.
No?
No, this is good just like this. One time, I bought sticky rice.
<laughs>
I didn't know how to make it, so I boiled it.
You boil it?
Yeah, like normal rice.
Why don't you Google it, how to do it?
Mm.
Huh? When? When was that?
Mm. When Carrie lived here. Made it for Carrie. He didn't eat it. I was like, oh,
Did, did you already talk to me?
huh? Oh, yeah. I was like, oh, it's so good.
Yeah, what you said?
Yeah, and then we made it, and then it was just like mush. It looked like, uh, it looked like, um, congee.
And what did you expect? Why don't you Google it, how to make it?
This. Mm.
Eat this one, this one is head. Mm-hmm.
Do you eat the skin?
Yeah. I don't put a lot of um, stink fish because uh, it's almost finished.
Mm. You saving it?
Mm-hmm.
อืมติดมืออีกแล้ว
You burp?
No.
What?
I said stick on my hand.
Mm.
เลยยาหลับนะคะตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้อึอึแล้วก็หลับ แล้วก็วันนี้เพิ่งพาไปฉีดวัคซีนมาเนาะเขาจะครบอีกหนึ่งอาทิตย์เขาครบสามเดือนนะคะ ฉีดวัคซีนมาสามเข็ม หมดไปประมาณหกพัน
Yeah, หกพัน
ฉีดวัคซีนเสร็จก็พากันไปนอกเมืองนะคะเดยาสลบและยังง่วงมากเพราะว่าวันวันหนึ่งอะตอนกลางวันอะเขานอนกลางวันประมาณ ห้าถึงหกชั่วโมงนะคะ พอกลับมาถึงบ้านวันนี้เนาะไม่ได้นอนกลางวันมานอนตอนประมาณบ่ายโมงนะคะ นอนยาวไปถึงสี่โมงครึ่งอะ <laughs> นอนเยอะมากแล้วก็ตื่นขึ้นมาตะกี้กินนิดหน่อย แล้วก็ไปอึไปฉี่นะคะ เล่นนิดนึงแล้วก็ตอนนี้ก็คือเข้าไปนอนอีกแล้ว ตอนนี้ประมาณหกโมงแต่เอียนอนอีกแล้วนะคะ You like it?
Mm-hmm.
It tastes good?
Mm-hmm.
Don't lie.
No, really good.
เดวิดเขาไปตัดผมมาด้วยนะวันนี้ก็ตัดสั้นมากเพราะว่านางบอกว่าจะได้ไม่ต้องตัดบ่อยนะคะ
Is this that fish we had salt salted in Chiang Mai?
This one?
Yeah.
No.
No?
What นอน mean?
Uh, no.
นอน
No.
Sleep.
Oh yeah.
No, it's ไม่
Oh yeah. You just burped.
No, I did not.
I heard that.
It's not then called burp. Just some noise in my throat.
Uh, we call it a burp.
<laughs> Something that I really like, I almost forgot. Until today, I watched something on TikTok and about people cook some liver.
Yeah.
And uh, something that I love is it kind of like ลาบ
Yeah.
kind of like น้ำตก but they use liver. That's I believe this is pork liver.
Oh, I had that in your home. I didn't I didn't eat it though.
No, no, I don't think so.
Yeah.
No, that's called ตับหวาน It means sweet liver.
One more bite and then I'm done.
Mm-hmm. I I ข้าวคั่ว too. Can you tell?
No.
Done? Okay.
They're really good.
Mm-hmm.
Mm-hmm. I can tell you didn't put much stinkfish in it though.
So you like it or no?
I prefer it with more stinkfish.
Really?
Yeah. But it's still really good. I would eat that like several days of the week.
Mm. <laughs> I don't believe you, David.
No, seriously. I don't like fish, right?
Mm-hmm. Thank you, babe. ปูมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะคะจะมาบอกข่าวดีก่อนข่าวดีก็คืออากาศเริ่มอุ่นแล้วนะคะก็คือใกล้จะได้ปลูกผักแล้วน่าจะเป็นประมาณเดือนพฤษภาเนาะ <laughs> ส่วนข่าวร้ายก็คือว่างานที่ปูทำอ่ะปูทำมาตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกางาน contact tracer นะคะก็คืองานเกี่ยวกับโควิดนะคะโทรหาคนไข้โควิดประมาณนี้แล้วก็กรอกข้อมูลประมาณนี้เขาเขาก็คือจะยกเลิก contact tracer เนื่องจากคนทำ rapid test เยอะขึ้นแล้วก็เคสมันน้อยลงนะคะเขาก็เลยยกเลิกไปเลยก็คือทั้งทีมอะยุบไปเลยนะคะก็ ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาอีกไหมถ้าเกิดโควิดมันกลับมาเนี่ยเขาก็จะมีการรับสมัครใหม่อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคือสัญญาเนี่ยจะครบประมาณวันที่ สิบสาม เดือนนี้นะคะ คือเดือนเมษายนก็คือ ปูก็จะทำงานอีกประมาณ ห้า วันเนาะก็หมดแล้วไม่มีงานทำแล้วนะคะ <laughs> ก็ก็กำลังหางานใหม่อยู่เรื่อยๆเนาะก็พยายามหางานที่มันแบบ เออเกี่ยวข้องกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยดูอะไรที่ปูทำได้นะคะ เพราะว่าก็ปูก็ทำได้ไม่หลายอย่างอะนะภาษาอังกฤษเนี่ยตอนที่อยู่ที่ประเทศไทยมันเหมือนจะเป็นจุดแข็งของเรานะแต่พอเรามาอยู่ที่ต่างประเทศอะค่ะมันกลายเป็นจุดอ่อนเราเลยเพราะว่าเราอ่อนกว่าเขานะคะเพราะว่าคนอื่นเขาคือเป็น native เลยเขาพูดภาษาอังกฤษกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาอะไรไปสู้เขานะก็ก็ต้องใช้ดวงอะนะคะ ส่วนเรื่องการสอบของปูปูเพิ่งไปสอบผู้ช่วยมานะคะตอนนี้ก็เหลือแค่ให้เขาบอกว่าต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเพราะว่าหลังจากที่คะแนนสอบเราออกมาเนี่ยมันจะมีบางอันที่มันต่ำหรือบางอันที่มันสูงนะคะเขาก็จะดูว่าเอออันที่ต่ำอ่ะเราต้องไปเรียนคอร์สเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะเดี๋ยวติดต่อกลับมาอีกทีนึงนะคะหลังอันนี้คือเป็นข้อดีของคนที่เป็นพยาบาลมาแล้วเราก็คือไม่ต้องไปเรียน full course นะคะแต่ระหว่างนี้ก็เราก็จะมีเวลาอยู่กับเลยามากขึ้นแล้วก็มีเวลาปลูกผักนะคะเดี๋ยวจะให้ดูต้นต้นไม้ที่ปลูกเพาะไว้เนาะตอนนี้ก็คือต้นมะเขือนะคะมะเขือเปราะนะเป็นเจ้าพญานะคะเป็นพันธุ์เดียวนะปีนี้ปูปลูกแค่ชนิดเดียวนะคะเพราะว่าปีที่แล้วมันเหมือนจะให้ผลผลิตโอเคกว่าพันธุ์อื่นนะปูก็เลยไม่ปลูกพันธุ์อื่นเลยนะคะก็ปลูกประมาณสิบต้นเนาะแล้วก็จะมีมะเขือเทศพวกนี้ก็กำลังจะโตนะคะนี่นะ เขามีหลายพันธุ์ปลูกพันธุ์ละต้นสองต้นแค่นั้นนะคะอันนี้ก็จะมีขึ้นช่ายเนาะแล้วก็จะมีกะเพรานี่ต้นเล็กๆนะคะ ส่วนพริกก็คือจะอยู่ในนั้นนั่นแหละก็ยังไม่โตมากเท่าไหร่เนาะนี่นะคะ ส่วนตะไคร้ก็อยู่อีกห้องนึงนะนี่ส่วนอย่างอื่นเนี่ยมันปลูกที่หลังได้เพราะว่าเวลามันเหลือประมาณเดือนกว่าๆเนาะ วันนี้อากาศดีนะคะก็เลย จะตัดหญ้ากันเนาะเรยาก็ยังไม่เคยเห็นเครื่องตัดหญ้านะคะเดี๋ยวก็คงกลัวนั่นแหละ ก็เลยนั่นแหละอุ้มไว้แล้วก็ใส่เชือกไว้นะคะ แล้วก็ตรงนู้นเห็นต้นไม้นู่นไหมอ่า cherry blossom นะคะมันกำลังจะบานนะแต่ว่ามันยังบานไม่เต็มที่นะคะ <laughs> เรยาจะไป จะไปหาคุณพ่อ No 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 อันเรยาก็ นั่งกับแม่ <laughs> โอ้ A new friend. <laughs>
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly.
Oh my god. That's your friends? Is that your friends?
Alone, I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. Too scared now, thinking I should call.
I'm not. I think it's odd how we all.